สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมาดูต้นอะโวคาโดที่ปลูกรุ่นที่สองนะครับ ประมาณได้หนึ่งเดือนครับ ที่ปลูกลงดินนะครับ ต้นนี้ปีเตอร์สันครับ ตัวนี้โบ๊ทเจ็ดครับ ใบเขางามเขียวดีครับ ที่ผมปลูกต้นใหญ่เนี่ยคือว่าผม เลี้ยงไว้ในกระถางนะครับ เสียบยอดแล้วผมเลี้ยงไว้ในกระถาง เลี้ยงไว้ประมาณ หกเดือนนะครับ เลี้ยงแดดด้วยครับ ต้นนี้พิงเกอร์ตันครับกำลังแตกอีกรอบนะครับ คือว่าผมอนุบาลไว้ แล้วก็เลี้ยงแดดเนี่ยคือว่าเอามาปลูกเขาแข็งแรงครับ เขาทนต่อแดดหน่อยครับ ถ้าเราเสียบยอดแล้วเราเอามาปลูกเนี่ย ใบเขาไหม้ครับ นี่ที่ผมปลูกเลี้ยงแดดไปประมาณหกเดือนเนี่ยแข็งแรงครับ อันนี้ก็แตกยอดเลยครับ ต้นนี้ปีเตอร์สันนะครับ กำลังแตกยอดอีกแล้วครับ ใบเขาเขียวงามครับ กำลังแตกกันนะครับ ต้นนี้ก็พิงเคอร์ตันครับ ต้นนี้โตเร็วมากเลยครับพิงเคอร์ตัน แตกกิ่งกันนะดูเลยครับ ท่านผู้ชมครับ ผมจะสังเกตดูว่าจะเอามือ ลูบที่ใบถ้าใบเขา ไม่ฟูแล้ว ผมจึงนำมาปลูกครับ ถ้าใบเขาเรียบเหมือนใบไม้ทั่วไปเนี่ย ผมจึงเอามาปลูกนะครับ นี่ครับผมลองจับดู ใบเขาจะไม่นุ่มแล้วครับ เขาเริ่มแข็งมันเหมือนใบไม้ทั่วไปแล้วครับ นี่เขาทนครับทนต่อแดดครับใบไม่ไหม้ครับ ถ้าเราเอาต้นที่ว่าใบเขานิ่มเขาฟูเหมือนกับมะหยี่ครับมา มาปลูกครับ ใบไหม้ครับแดดร้อนๆไหม้หมดแต่เราไม่ไม่พรางแสงให้ดีนะครับ ตัวนี้เลดเวียดนามครับ ตัวนี้ผมปลูกได้ประมาณ ครึ่งเดือนนะครับ อันนี้ เอ ศูนย์ สาม สี่ ครับ นี่หนึ่งต้นครับ เอ ศูนย์ สาม สี่ เขางามดีครับใบเขาใหญ่ครับ ครับเรามาชมในที่ผมมาปลูกใหม่ครับ เป็นบัคคาเนียครับ เป็นบัคคาเนียกับ เลดเวียดนามครับที่ผมเสียบไว้ครับ ครับ กิ่งนี้เป็นเลดเวียดนามครับผมเสียบไว้ครับ ต้นนี้เป็นบัคคาเนียที่ผมเสริมรากไว้ครับ โตดีครับ ผมปลูกรากเขาเยอะมากเลยครับ เสริมรากนี่ดีครับ แข็งแรงโตเร็วครับ ต้นองุ่นสายพันธุ์รุดครับกำลังแตกทอดยอดดีครับ ต้นนี้องุ่นอีกหนึ่งต้นคือสายพันธุ์ ไว้มะละกาครับ กำลังแตกยอดงามเลยครับ ครับ และนี่อีกหนึ่งต้นครับพิจสันต้นใหญ่ครับ ที่ผมเลี้ยงไว้ในกระถาง ผมได้เอามาลงดินแล้วครับ ต้นนี้เขาเขาแทงมาจาก ต้นเมล็ดนะครับ ทองตอออกมาผมก็เลยเสียบ เป็นสายพันธุ์พิงเกอร์ตันครับ ดูตรงยอดเขาแล้ว ไม่แน่ใจว่าจะเป็นดอกหรือว่าเป็นยอดนะครับ ต้องมาติดตามกันครับ เห็น เขาตุ้มโตมมาครับ ท่านผู้ชมครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ